สวัสดีครับ พบกับนายอิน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 อีกแล้วนะครับ วันนี้มาดูริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่เดิมนะครับ แต่วันนี้ น้ำแห้ง นะครับ น้ำแห้ง เห็น ตะกอนดินที่ ที่อยู่บน ชายฝั่งชัดเจนเลยนะครับ เป็นตะกอนดิน น้ำเจ้าพระยาแห้ง ไปเยอะเลย เรือลำใหญ่ก็ยังมาจอดได้อยู่นะครับ ใน ช่องน้ำลึก แต่ถ้าเป็น ตรงนี้มันจะมีสะพาน สะพานให้คน มาลงเรือข้ามฟาก เรือข้ามฟากไป นะครับ นี่มีคนมาลงเรือหางยาว ข้ามฟาก ไปทางฟากนู้น นะครับ ก็ต้องมี ร่องน้ำเข้ามา ร่องน้ำเข้ามายังสะพาน สะพานให้คนลงเรือ คนข้ามมาก็จะ มาขึ้นสะพานตรงนี้ ขึ้นสะพานตรงนี้แล้วก็ เดิน ออกมาทางนี้ เดินออกมาทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่แล้วก็เดินไป แล้วก็เดินไปตามทางจะมีทางเดินไป ออกไปถนนใหญ่ทางนู้นนะครับ ตอนนี้คือช่วงเวลาที่ทุกคนกลับบ้านถ้าเป็นตอนเช้า เขาก็จะเดิน ขึ้นกันแต่ตอนนี้เป็นตอน เย็นก็จะเดินกลับ นะครับนี่เดินเดินกลับมาลงเรือ ก็เรือก็คอยให้ ผู้โดยสาร มีมากพอสมควร ก็จะออกเดินทาง อันนี้เป็นเรือเล็กเรือหางยาว แต่ถ้าเป็นเรือลำใหญ่ ก็มาจอดส่งสินค้ารับสินค้า อันนี้ มีเรือลำใหญ่ จอด รับส่งสินค้ากัน อันนี้คนก็ทยอยกลับบ้านก็เดิน เดินมาลงเรือ หางยาว มีคนมาวิ่งออกกำลังกายบริเวณนี้ด้วย นะครับ บริเวณนี้จะเป็นพื้นที่ให้คนวิ่งออกกำลังกาย นี่ก็คนก็มาลงเรือ คอยยังไม่เต็มนะครับ คอย ทางด้านนั้นก็จะมีเรือมาอีกลำหนึ่ง รับคนจากฟากนู้นมา มาส่งทางด้านฟากนี้ ก็ทยอยเข้ามา วันนี้โชคดีที่มาแล้วน้ำมันแห้ง ก็เลยเห็นพื้นดิน พื้นดินที่เป็นดินตะกอน ดินตะกอนในแม่น้ำเจ้าพระยา ปกติน้ำจะขึ้นสูงกว่านี้ครับ แต่คราวนี้วันนี้น้ำลดน้ำลง มีเรืออีกลำหนึ่งเข้ามาแล้วนะครับ เรือรับส่งผู้โดยสารเข้ามา เลยครับเลย ต้องถอยหลังแล้วก็รอ รอให้เรือลำนี้ออกก่อน แล้วถึงจะเรือลำนั้นถึงจะเข้ามา เรือลำนี้ก็จอดรอก่อน รอเพื่อว่า พอเรือลำนี้ ผู้โดยสารเต็มแล้วออก เรือลำนู้นก็จะเข้ามานะครับ อ๋อ เขารอให้คิวเรือสองตอนเข้ามาก่อน อ่ะ มีเรือสองตอนอีกลำหนึ่งเข้ามาครับ เข้ามาส่งผู้โดยสารส่งคน ที่ท่าเรือ เทียบท่าให้คนขึ้นนะครับ อันนี้ก็ คนก็มาจากฟากนู้นขึ้น อ่า แล้วก็ลำนี้ก็กำลังจะออกแล้วครับ ให้ค่าโดยสารนะครับ ค่าโดยสารเรือลำนี้ก็กำลังถอยหลังออก ถอยหลังออกไปนะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตยามเย็นนะครับ เรือสองตอนลำนี้ก็มารอผู้โดยสารต่อนะครับ อันนี้ก็จะมีผู้โดยสารมายืนคอยเว้นระยะห่างกันพอสมควร จากผู้โดยสารที่มาฝั่งโน้นก็ข้ามมาฝั่งนี้ก็เดินทางไปยังถนนใหญ่นะครับ อันนี้ก็ยืนคอยเว้นระยะห่างกันประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ยืนรอคิวเรือที่จะลงข้ามไปฝั่งนู้น ตอนนี้เรือนี้ก็จะออกแล้วนะครับ ก็ในแม่น้ำก็จะมีเรือวิ่งอยู่ประจำนะครับ ทั้งเรือเล็กเรือใหญ่ อ่า ตอนนี้ติดเครื่องแล้วครับ ติดเครื่องแล้วครับ ติดเครื่องแล้วครับ เร่งเครื่องแล้วครับ เร่งเครื่องนะครับ ดูนะครับ เร่งเครื่อง ขี้โคลน ขี้โคลนดำปิดเลยนะครับ แสดงว่าพื้นท้องเรือติด ติดกับโคลนนะครับ รอดไหมครับ ไปไหมครับ อ๋อ เร่งเครื่องหน่อย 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 จะหลุดแล้ว จะหลุดปากแม่น้ำแล้ว จะหลุดที่เป็นสันดอนแล้ว หลุดสันดอน สันดอนไม่ใช่สันดานนะครับ สันดอนขุดได้นะครับ สันดาน ก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับ ให้สันดานจากไม่ดีเป็นดีครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ อ้าว ไปแล้วครับ ต่อไปเสร็จ ลำนี้เข้ามาอย่างแรงเลยครับ นี่ครับ เร่งเครื่องเข้ามาอย่างแรงเลย เพราะว่าเดี๋ยวกลัวติดสันดอน ตรงนี้ เร่งเครื่องเข้ามา นะครับ เข้ามาจอด รับผู้โดยสาร ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับ วิถีชีวิตคนทำงาน ที่ อยู่ทางด้านฝั่งนี้ แต่ว่าบ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ของแม่น้ำ นะครับ ก็ต้องอาศัยเรือข้ามฟาก ข้ามจากฝั่ง ถ้าคนบ้านอยู่ฝั่งนี้ก็ไปทำงานฝั่งนู้นก็ต้องข้ามเรือไป สะดวกและรวดเร็วไม่ติด นะครับ แต่ถ้า คนบ้านอยู่ฟากนี้เนี่ย ไปทำงานฟากนู้นก็ข้ามเรือไปตอนเช้า พอตอนเย็นก็กลับ เดินทางกลับก็ข้ามเรือกลับมาฝั่งนี้ ก็เป็นกิจวัตรประจำวัน ถ้าไม่ได้ใช้รถก็ใช้เรือ ในอย่างในคลองแสนแสบก็ยังมีนะครับ ใช้มีเรือ ให้คนสามารถจะเดินทางได้ เพราะว่า ลงเรือมันก็เร็วกว่านะครับ เร็วกว่ารถ เพราะว่าเรือไม่ติด มีติดป่ะ ติด ติด ติดก็น้อยกว่า เพราะเรือ มันมีจำนวนลำน้อยกว่า มันไม่ มันไม่มีเรือส่วนตัวไง มีแต่เรือ เรือสาธารณะ เรือส่วนตัวไม่มี ไม่มีคนเอาเรือส่วนตัววิ่งในแม่น้ำกันคึกคักไม่มี แต่รถมีรถส่วนตัว เพราะนั้นในถนนมันก็จะมีรถมากกว่าเรือ ในถนนไม่มีเรืออยู่แล้ว นอกจากน้ำท่วม ถ้าน้ำท่วมเนี่ยถึงจะมีตอนปีห้าสี่ครับ รถ ก็วิ่งบนถนน เรือก็วิ่ง เรือก็พายกันอยู่ข้างถนนเนี่ย รถแต่ต้องเป็นรถใหญ่นะครับ รถ บรรทุกของทหารนะถึงจะวิ่งได้เพราะน้ำท่วมถึงเอว น้ำท่วมถึงเอว อันนี้ก็ ดู อ่า อันนี้คนเริ่มทยอยมาลงเรืออีกแล้วครับ เดี๋ยวก็น่าจะเต็ม พอเต็มลำนี้ก็จะออก เอาละครับ ลำนี้น่าจะถึงเวลาคนนั่ง เต็ม ที่นั่งแล้ว ก็ทำการถอยออกนะครับ ถอยออก เริ่มถอย มาลุ้นกันครับว่าจะผ่าน ตรงช่องแคบ เจ้าพระยาได้ไหมนี่ช่องแคบเจ้าพระยา เอาละครับ กลับลำนะครับ ลุ้นกันว่ากลับลำ อ่าค่อยๆเอาหางหางกัด อ่าค่อยๆกลับลำ ค่อยๆกลับลำ ตรงที่เป็น แอ่งตรงนี้ก็คงจะเกิดจากว่า เรือเข้ามาแล้วก็หาง ใบพัดเรือมันปั่นอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้ ดินตรงช่วงนี้มัน ไม่ไม่ตื้นเขินเอาแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับอย่างแรงเลยครับออกอย่างแรงเลยครับ ไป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  เรียบร้อย ผ่านได้อย่างง่ายดายด้วยความแรงของเครื่องยนต์ ไปแล้วนะครับ อ่าเร่งเครื่องต่อ อืมอย่างแรงเลยครับ อย่างแรงเลยครับ อ๋ออย่างแรงเลยครับ อย่างแรงเลยครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ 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 ไปแล้วครับหายไปแล้วครับ เรียบร้อย นี่มองมุมไกลๆก็จะเห็นเป็นมุมนี้ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กด ให้กำลังใจกัน ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ